สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะพามาชมรถนิสสัน Almera รุ่น VL นะคะ รุ่นนี้กับสเกิร์ตชุดใหม่ของเราค่ะ ก็คือตัว Lycan เดี๋ยวเจ๊จะพาชมรถรอบๆคันก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้สวยขนาดไหน เริ่มจากสเกิร์ตชิ้นหน้าก่อนนะคะ สเกิร์ตชิ้นหน้าตัวนี้ของทรง Lycan ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ข้างล่างจะตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวครอบขึ้นมาเนี่ยก็คล้ายๆรูปตัว G แล้วก็ครอบจนถึงตัวไฟตัดหมอกด้านบนเลยนะคะ เกือบถึงไฟหน้านะคะ ตัวนี้เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาชมด้านข้างต่อนะคะ ด้านข้างเราจะเริ่มจากตัวด้านข้างชิ้นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ คือมันจะเข้ากับตัวรถมากเลยค่ะ ก็คือสเกิร์ตของเขาอะค่ะ มันจะเป็นแนวเน้นแนวสปอร์ตนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แล้วชิ้นสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นชิ้นใหญ่ครอบมาจนถึงเกือบขอบประตูด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ เราก็จะเริ่มมาดูด้านข้างเสร็จแล้วเจ๊ขอพามาชมตัวด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายจะพามาไล่ดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของตัวรถเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้เลยสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบแนบชิดนะคะ ตัวนี้ความโดดเด่นของเขาก็คือ เห็นไหมคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นปลายท่อคู่สแตนเลสนะคะ มองเห็นได้ชัดด้วย แล้วก็มีตัวไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าโลโก้ Lycan ให้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นแถบสีเงิน บอกเลยว่าชุด Lycan สวยค่ะนะคะ พาดูด้านท้ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวคันนี้จะพาดูภายในนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันค่ะ ดูภายในกันก่อนนะคะ ภายในตัวนี้เราทำด้วยเบาะหนังด้ายสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆนะคะ เริ่มจากแผงข้างเลยค่ะ แผงข้างของตัวรถ นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นด้ายแดงนะคะ ตัดด้ายสีแดงนะคะ เป็นแผแล้วก็ภายในก็จะเป็นสีเนี้ย คือมันเพิ่มความ luxury ให้กับรถมากนะคะ ดูเท่สปอร์ตนะคะ บอกเลย สวยงามค่ะคันนี้ คือรถตัวเบาะสีเนี้ยค่ะ ลูกค้านิยมมากตอนนี้นะคะ ออเดอร์เข้ามาเยอะจริง
Okay.
ๆ ค่ะ ก็จะ request เลยว่าคุณเจี๊ยบขอเบาะสีนี้ด้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าเพราะมันทำให้เข้ากับตัวรถจริง ๆ ค่ะ มันดูมีความเป็นแบบหรูหราคือรถอะสีเทาเนี่ยมันก็คือรถอะตัวรถมันสวยอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความว่าสีเทาเนี่ยมันก็จะดูทึบใช่ไหมคะ พอเพิ่มเบาะสีนี้เข้าไปอะค่ะ มันเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ดูมีความ high-end ขึ้นมาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาดูเบาะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเริ่มดูจากเบาะด้านหลังกันเลยค่ะ เบาะด้านหลังก็จะเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ลูกค้าใช้เลือกสีเดียวก็คือสีแดงเบนซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องมัวรองาน Motor Expo ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะคะ กับรถสีเทาแบบนี้ที่เป็นสีหายากนะคะ ลูกค้าต้องรีบโทรเข้ามาสอบถามแคมเปญนะคะ เพราะบอกเลยว่ารถเราตอนนี้ลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากนะคะ
Okay.
แต่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีรถส่งมอบ เรามีรถส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ เดือนนี้ดาว 39,000 พร้อมชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ หรือว่าโอเค อยากได้เป็นแต่งธรรมดาธรรมดาเรียบเรียบหรูๆ แล้วก็ต้องการดอกเบี้ยพิเศษ 0%ตรงนี้ก็สนใจสอบถามเรามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรเจี๊ยบนะคะ 092-991-4965 หรือ Line @nissan2000 ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมีเบอร์โทรแล้วก็ Line แอดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็คลิปรถสวยๆ คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย